สวัสดีค่ะ อีกรอบค่ะ ป้าโมนาพาแซ่บสะใภ้เดนมาร์กค่ะ วันนี้เราก็ต้องมารับผิดชอบตัดพริกของเราให้หมดนะคะ เอาเม็ดใหญ่ๆ ออกก่อนเนาะ เพราะว่าตอนนี้ใกล้จะมีพายุมาเนาะ ยังไงก็ตัดออกก่อน เพราะว่าลุงจะเปิดกระจกนะคะ กระจกอันนี้บางส่วนลุงจะต้องเปิดออก อ๋อ ไม่ต้องบางส่วนอะ ลุงเปิดแล้ว ตอนนี้ลุงตรงมุมเนี้ย มุมเนี้ย มุมเนี้ย มุมข้างในเนี่ย มุมข้างในเนี่ย มองเห็นไหมอะ เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึง แป๊บนึง เดี๋ยวโมนาเอากล้องส่องเข้าไปให้ดู นี่ลุงเปิดกระจกแล้วนะคะ ข้างในนี่เนาะ เพราะว่าเรากลัวพายุค่ะ ถ้าพายุมาแล้ว มันจะทำให้โรงปลูกผักเราพัง ถ้าเราไม่เปิดกระจกบางส่วนออกเนาะ เพราะว่าเวลาลมมันเข้ามาแล้วอ่ะ มันจะทำให้กระจกแตกนะคะ เนาะ วันนี้โมนาก็จะพาเก็บพริกนะคะ เนาะ ดูรอบๆ ก่อนก็แล้วกันเนาะ ที่โมนามีอะไรบ้างที่ต้องเคลียร์ โมนามีเม็ดฟักทองที่เพื่อนให้มา ทำท่าเก็บพริก และต้นตะไคร้ เดี๋ยวโมนาต้องเคลียร์ทำความสะอาดกระถางรอบนอก แล้วโมนาจะต้องเอาเข้าบ้านนะคะ แล้วก็มีต้นอันนี้ กล้องถอดตรงนู้นไม่ได้ นี่ ต้นอันนี้ที่โมนาจะต้องเอาเข้าบ้านเนาะ อันนี้ต้นมะกรูดน้องเขาให้มาที่ไปเยี่ยมน้องครั้งก่อน น้องเมย์ อันนี้ก็เป็นต้นโหระพาใช่ไหมคะ โหระพา ผักอีตู อันเดียวกันไหมอะ <laughs> นี่แหละโมนาต้องเอาเข้าบ้าน เพราะว่าเอาไว้ข้างนอกไม่ได้นะคะ นี่ลุงเขาก็มาทำความสะอาดไว้รอ บางส่วน อันนี้เป็นตะกร้าเก็บเห็ดของโมนา โมนาเอามาล้างเพราะว่าก้นมันสกปรกจากการเก็บเห็ดเนาะ อันนี้ก็คือถัง โมนาก็พูดทุกคลิปแหละ ถังที่ใส่ ที่เอาดินวางข้างบน มันจะเป็นรูปทรงแบบนี้เลยนะคะ เอาดินวางข้างบนหนึ่งกระสอบ แล้วก็จะมีรูในกระสอบปุ๋ยดินที่เราซื้อมานะคะ แล้วเราก็จะปลูกแตงกวา มะเขือเทศอย่างที่คลิปก่อนๆ ที่โมนามีของลุงอะนะ อันนี้ก็คือกระถางเปล่าก่อนที่เราจะปลูกเป็นแบบทรงแบบนี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะเติมน้ำตรงนี้ค่ะ น้ำนี่ก็อาทิตย์ละครั้งเนาะที่เราเติม ถ้าว่าช่วงที่มะเขือเทศเจริญเติบโตดีเนาะ เขากินน้ำเก่ง ก็ของอันนี้ นี่ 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 ดูภาพจากอันนี้ นี่ก็เหมือนอย่างที่โมนาพูดเมื่อกี้ มีพลาสติกใส่น้ำแล้วก็มีถุงดิน แต่ถ้าถุงปลูกมะเขือเทศ ปลูกแตงกวาของลุงอะ ลุงเขาจะเจาะแค่เป็นรูๆ แต่ของโมนาปลูกพริก โมนาก็เลยเจาะท่านี้ไปเลย โอเคค่ะ ไป เราไปเก็บพริกกันดีกว่าเนาะ วันนี้มาเก็บพริก เก็บเท่าที่เก็บได้ เก็บแช่ตู้เลยนะคะ ถึงถ้าเราไม่เก็บตอนเนี้ย เดี๋ยวพอ อุ้ย พอหิมะเข้าหนาวแล้วยังไงยังไงมันก็ต้อง คือเขาก็ต้องตายอะเนาะ เราเก็บซะ เก็บลงซะ เก็บลงแช่ตู้เราซะ ไปเก็บกันเลย อยู่กับฝรั่งที่ขยันบางทีก็ทำให้เราขี้เกียจนะ ขี้เกียจมากๆ เลย นี่ขนาดลุงเก็บไปดองสองรอบแล้วนะคะ สองรอบนี่ดองได้ตั้งหกกระปุกแล้วนะ เอ้ย รอบแรกสองกระปุก รอบหลังนี่สองกระปุก แต่สองกระปุกเต็มๆ ใหญ่ๆ อ่ะ อันนี้เราจะเก็บเขียวเข้มนะคะ เนาะ เขียวเข้มแก่ เก็บไปก่อน ลุงแกบอกว่าให้เก็บให้หมดนั่นแหละ ไม่ได้ถามลุงว่าเก็บแล้วเราต้องตัดกิ่งออกเลยไหมอะ เก็บหมดเลยแล้วเนาะ จะรอให้เขาตายก่อนก็กระไร ก็ตัดซะก่อนเลย เยอะอยู่ค่ะ โอ้โห คือสูงมากเนาะ สูงไปยันนู่นนะ สูงมากๆ บางอันมันก็ยังไม่แก่อ่ะ แต่ลุงให้เก็บอ่ะ สูงมาก เนี่ย ดูเม็ดพริกดิ เยอะ อุ้ย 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 เนาะ เสียงลุง เปลี่ยนยางล้อรถ